หัวข้อวันนี้ ใครที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ทำงานมานานนะครับ ถึง ยี่สิบ ปี และคราวนี้เมื่อถึงคราวเกษียณนะครับ คราวเกษียณแล้วคุณจะได้รับนะครับเงินนะเงินเงินเกษียณอายุงานอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ถามว่าคิดอย่างไรนะครับ มีวิธีการ คิดแบบไหนแล้วใครบ้างที่จะได้เงินก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ หกสิบ ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ ห้าห้า ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับ ทำได้เลย ห้าห้า คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ สอง ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ทำงานไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้รับเงินชดเชย สามสิบ วัน ครบ หนึ่ง ปี แต่ไม่ครบ สาม ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วัน ครบ สาม ปี แต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบ หก ปี แต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ครบ สิบ ปี แต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สามร้อย วัน ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันเลยทีเดียว อ่ะ นะครับ มาคำนวณกันเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ทำงานมา ยี่สิบ ปีใช่ไหมนะครับ ทำงานมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็เข้าเรทของนะครับ การได้รับเงินชดเชยนะครับ สี่ร้อย วันนะครับ คราวนี้เรามาคิดนะครับก่อนว่าเงินเดือนคุณเนี่ยถ้าเป็นรายวันมันจะได้วันละเท่าไหร่นะครับ วิธีการคิดคือเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน เงินเดือนเดือนสุดท้าย สองหมื่นห้าพัน บาท คูณ สิบสอง ก็หาร สามหกห้า นะครับ เท่ากับ แปดร้อยยี่สิบเอ็ดบาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ คราวนี้เอา แปดร้อยยี่สิบเอ็ดบาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์คูณ สี่ร้อย เลย เท่ากับคุณจะได้รับ สามแสนสองหมื่นแปดพั พันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับรับเงินชดเชยนะครับหลังเกษียณก้อนนี้ไปเลยนะครับเมื่อเราเกษียณนะครับมันจะมีเงินที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับดังต่อไปนี้หนึ่งเงินเกษียณอายุนะครับจากที่ทำงานสมมุติเราทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับเราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะสองเงินประกันสังคมนะครับเงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้วถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้รับบำนาญส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้รับบำเหน็จชราภาพบำเหน็จก็คือเงินก้อนบำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกๆเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตแล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับที่จะได้รับนะครับถ้าคุณอายุหกสิบคือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับตอนอายุหกสิบยื่นรับได้เลยอีกก้อนหนึ่งถ้าบริษัทคุณนะครับหรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับคุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะเงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่ เงินที่นายจ้างจะหักนะครับ หัก คุณทุกๆเดือนแล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่งอย่างเช่นหักเดือนละพันส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไปพันหนึ่งใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีกพันหนึ่งแล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับอย่างเช่นทำงานมาครบห้าปีหรือสิบปีนะแล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออกคุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายหลายส่วนเลยเพราะนั้นอย่าลืมนะครับสิทธิ์ของเราไปรับซะก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งๆที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม